ไม่ค่อยอยากจะแอคหรอกครับน้อง คือแบบโอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบี
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแมงซิงวันนี้เราอยู่กันที่ไหนวะไงเนี่ย
ปีดีครับผม
PD 34วัยรุ่นปากกล้วยวัยรุ่นปากกล้วยวันนี้เราจะพามาชมเวฟ110สีน้ำเงินดำโคตรสวยบอกเลยครับที่สุดจริงในปีดีแล้วมั้งใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
น่าจะใช่เดี๋ยวพาไปชมรถ3 2 1แอค
อยากจะแอคหรอกครับน้อง คือแบบ
มันแอคทำไมอะฮะ
แอคครับผมแรงแรงรู้ไหมแรงไหมเพราะอะไร
โอ้ได้ นี่ดู
นี่ดูด้วยโลโก้อะไรนี่
เยดเดอร์สายน้ำท่อมเยสเต
สหายน้ำท่อม
โคตรแอคอะครับเดี๋ยวพามาดูในชุดล่างเรามีอะไรบ้าง นะชุดล่างเรามีอะไร
นี่เลยครับผม ล้ออาก็
ล้ออาร์กอน
ปลอม
เย็ดแปด
ยางก็จะเป็น
ยาง
IRC
IRC Maxing
ครับผมเป็นไง เงาแวบๆเลยนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเอาแป๊บนึง
เงา ไอมีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
เอากระป๋องหาย อยู่นี่
เฮ้ นี่ไม่ค่อยอยากจะโฆษณาเท่าไหร่เลยนะ
นี่ครับผม
ก็สปอนเซอร์เข้าได้อะ
ต้องเข้าแล้วเนี่ยใช้มาตลอด10
ซื้อมา
ปีนี่
กี่กระป๋องนะกี่กระป๋องอะโอ้นับไม่ถ้วนแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มี โอ้เยอะ
เยอะมาก คือมันขีดแต่ละทีเนี่ยเหมือนเอาน้ำไปโดนไว้อะ
เป็นไง มีแต่เสียง
แบบเงาเลยหมดแล้วสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
อะไรนะ
สปอนเซอร์เข้าได้เนี่ย
เข้าได้
หมดแล้ว <laughs> ไม่มีใช้แล้ว ไปชุดหน้าเราหมดเรามีอะไรบ้างซี่อะไรซ
อันนี้เป็นซี่ชุบหมุดโตครับ
ี่ชุบหมดโต
ให้ดูเงามาก
เดี๋ยวความเงาของเราวิบวับวิบวับ
ลาไม่ขึ้นสนิมไม่เกาะ
แต่ดุมเริ่มแล้วเนี่ยดุมเนี่ย
ดุมเริ่มแล้ว
<laughs> เราจับมาเท่าไหร่นะ
ประมาณ 2,000 กว่าบาทชุดล้อ
2,000 กว่าบาทใช่ล้อฮะใช่ล้อใช่ล้อ
กับดุมอย่างเดียวล้อกับดุม
ล้อกับดุม 2,000 กว่าบาท
ใช่
แล้วก็
ซี่
ซี่อีก
1,200
4,200หน้าหลังนะ
รวมค่าขึ้นด้วย
รวมค่าขึ้นด้วย 1,200 เป็นซี่ของ
ชื่ออะไรนะ
น้าอ้วน
น้าอ้วน
น้าอ้วนขึ้นซี่นะครับ ใครสนใจก็ ลองทางเฟซแกไปได้
เงา
ขึ้นดีมากอะ
เงาจริงครับผม
ใช่แล้วเรามีอะไรอีกเดี๋ยวรอสเต็ปเครื่องเราไว้ทีหลังเลยเรามาดูชุดนี้ก่อนนะ
โชค
โชค
ปลอม
<laughs> โชคปลอมอีกแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่ก็ประ
โชคว่าปลอม
มาณ 10,000อะ
ครับผมเนี่ยดูดิ
<laughs> เท่าไหร่อะ
อันนี้ โดนมา ฟรีครับผม
เดินมาฟรี
เพื่อนให้มาครับผม
เย็ดเปลี่ยนสูงเท่าไหร่วะเนี่ยมันสูงยังวะ
ประมาณ320ได้มั้ง
320
ห่างกับโช้คเดิมหน่อยนึงแต่มันท้ายโด่งมาก
แต่ท้ายโด่งมาก
รถโหลดหน้ามา
แล้วก็มีอะไรท่อไหม
ท่อก็เป็น ท่อตลาดทั่วไปเนี่ย
สำนักไหนวะเนี่ย
AP อะไรทุกอย่างหนึ่ง AP
เราก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นยี่ห้ออะไร ก็ทำมาจากพี่โอมนะครับ
โอมจูเนอร์
โอมจุนเนอร์ ล้อหลังก็ยังเหมือนเดิมคือตอนนี้คือยังกำลังเริ่มเก็บ อะไรอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
กำลังนะยังไม่เต็มเรามีเอ้าเงี้ยมาถึงนี้แล้วก็ลามชุดเครื่องมาเลย
ชุดเค
เครื่องมีอะไรบ้าง
รื่องก็มี ลูก
ลูกแคมลิ้นหัวฉีด
แคมอะไรอย่างเงี้ยข้างล่างนิดๆหน่อยๆ ใช่ครับ
คือ เต็มระบบอะเอาง่ายๆใช่ไหม
เต็มระบบเต็มระบบ
ท่อนล่างมีอะไรไหม
ท่อนล่างก็ไม่มีอะไรครับ
มีคาร์ดไหมใช่ไหม
คลัตช์ก็มีครับ
คาร์ดสปริงพวกนี้
ใช่
ท่อนล่างก็ยังท่อนล่างเดิมอยู่
ใช่ท่อนล่างเดิม
แค่ใส่สปริงใหม่คาร์ดใหม่แค่นั้นเอง หมดไปเท่าไหร่เครื่อง
เครื่องหมดไป 9,000 กว่าบาทครับ
9,000 กว่าบาทลูกอะไรนะ
อันนี้ลูก53 มิลครับผม
53 มิล53 มิลนะครับรถวิ่งได้เท่าไหร่ตอนนี้ run-in แล้วใช่ไหม
run-in แล้ว นั่งขี่เรื่อยๆมัน
นั่งขี่ 106เย้ชี้ไม่
106นะครับ นั่งขี่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่อยอยากแอคเท่าไหร่หรอก106เลยเหรอโหดจังมา6ขีดแล้ว60
อยากเล่นอยากเล่น
<laughs> เดี๋ยวก็โดนดราม่าเลย ไป
นั่งขี่ก็ประมาณ130
ประมาณนั้นแหละได้โอ้ถ้า130เนี่ยโอเคแล้วโลคา3เลย
ใช่
คือทรงนี่เป็นทรงตะลอไหม
ตลอก็ทรงเดิมๆคีนๆไม่มีอะไร
ใช่ยังเขียนตลอคือ เราเน้นสภาพเป็นโครงเดิมอยู่แต่เปลี่ยนเป็นแค่อะไรแต่งใช่ไหม
ใช่ครับผม
รถนี่เป็นรถปีไหนวะเนี่ยตัวเนี้ย
น่าจะปี2010ได้นะ
ใช่ไหม2010ตัวแรกๆเลยมั้งเนี่ย
เก่ามากตัวนั้น
ใช่ คุณฉีดน้ำยาไม่เอาแบบ แฉะหมดอะ <laughs> ฟังเสียงเครื่องเราโดนด่าวะ
ไม่ไม่ได้
เอาลองดูสักนิดนึง พอเราอยู่บนตึกเนี่ยอาจจะเสียงดังไม่ค่อยได้ นี่เสียงเครื่องนิ่มๆ
ประมาณนี้
เครื่องเงียบๆมีเสียงอะไรดังก็แก๊กก็ไม่รู้
เบิ้ลไม่ได้นะ
เบิ้ลไม่ได้ เป็นท่อผ่าอะไรนะเนี่ยตัวนี้
พาเปิดยกกะเพรา
คืออะไรวะ
<laughs> คู่แข่งกับยกกระพืออะ
ถุย มุกอะไรกูตามไม่ทันแล้วเมื่อกี้ โอเคเครื่อง
ประมาณนี้ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ครับมีโปรเจกต์นะ
โปรเจกต์ก็
ต่อไปเปลี่ยนอะไรดี
เดี๋ยวเก็บแข้งซ้ายขวาก่อน
เก็บแข็งซ้ายขวาไปสีอะไร
เอาสีเดิมนี่แหละแต่ว่า
สีเดิมแต่เพิ่มความเงาอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้มันถลอกหมดแล้ว
อ๋อสีมันถลอกมาไปโดนอะไรมาเหยียบใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเหยียบตรงเนี้ย
เหยียบเยอะเกินเป็นรอยหมดเนี่ย ต้องเก็บให้หมดนะ
รถใช้งานอ่ะรถใช้งาน
เฮ้ยมีน็อตเลสด้วยนะ
นั่นเลย
ไม่อยากจะแองเท่าไหร่หรอกอะ
ดูไป
มีน็อตเลส
มีกี่ตัวดูไป
โคตรเยอะเลยยี่ตัวเดียว
เนี่ยนั่นเลย
อะไรเพื่อนยืม <laughs> ยืมเพื่อน ก็น่าจะไม่มีอะไรนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไหมครับ มี Facebook เฟซอะไรไหม
ดนัยอยู่คงครับผม
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะ
ตรงนี้เลย
มีสะกดหน่อยมีตัวอะไรไหม
ดอเด็กนอหนูแม่หานอากาศยอยักษ์แล้วก็วัก อยู่คง
เป็นบัตร ยูคงนะครับ
ครับผม
ก็ เขาก็ไม่แอคเท่าไหร่หรอกก็ใครอยากแข่งหรืออยาก หมอบสักรอบนึงก็ทักเพจมาได้อ่ะ
สกิดมาครับผมติดตลอด
อยากดมตูดไหม
ดมกลิ่นควันได้ดมกลิ่นควัน E85 ครับผม E85
<laughs> เดี๋ยวตบตูดโชว์เลย ระบบน้ำมัน
เป็น E85 ครับผม
E85 แพงแล้ว ดูไม่ขึ้นเลย 40,000 กว่าแล้วรถใช้งานใช่ไหมคันนี้
รถใช้งาน
วิ่งอะไรอยู่
เคอรี่ครับผม
เคอรี่ทำไมแอคอะทำไมต้องแอคอะ
ไม่ได้แอบครับผมมัน สไตล์
สไตล์ <laughs> เคียงเลยดูฝั่งนี้เลยเห็นไหมเพิ่งถอดโช้คแล้วผมคันนี้
เดิมๆครับผม
ทรงอย่างได้เลยใช่ไหมดำดูแต่ฝั่งนี้เนี่ยสายคีน
มีทุกรูปแบบครับช่องเนี้ย
ช่องนี้แม่งไปมั่วตัวหมด โอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอแบบเปิดคลิปแม่งเท่ๆหน่อยได้ไหม
เปิดคลิปเลยปิดคลิปแล้วเนี่ย
<laughs> ยังจะให้เปิดคลิปเนี่ยเอา
เปิดคลิป
เดี๋ยว
เฮ้ยโอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวไอห้าชาวพีบี ไม่ใช่แล้วอันนั้นมันกินโซเยอร์ไม่ใช่
กินโซเชียลไม่ได้ไหมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะเว้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแอคหน่อย
ยืนคลิปเลยโอเค